วันนี้นางรำแต่งกายเรียบร้อย ใส่เสื้อโรงเรียน ใส่โจงกระเบนเรียบร้อยเชียวแล้วค่ะ
ใช่
วันนี้คือวันสอบเลื่อนระดับชั้นของห้องนี้เรียนเช้าค่ะ
ห้องนี้
แต่สอบกันช่วงบ่าย นางรำก็เลยใส่ยูนิฟอร์มสอบมาก่อนผมจริง
ส่วน
ๆ ต้องเกล้ามวยค่ะ แต่นางรำส่วนใหญ่จะรอเรียนเสร็จก่อนค่ะ ค่อยไปเกล้ามวยทีหลัง เพราะอะไรนะเหรอคะ เพราะแต่ละคนซนมาก ถ้าเกล้าผมมวยมาตั้งแต่เช้า ตอนสอบมีหวังผมยุ่งแน่ๆเลยค่ะ นางรำของครูไผ่เนี่ยเรียบร้อยทุกคนเลยนะ
9หมุน สวนกัน 1 2 วาง แตะ ไปถอน 9 9 วางแล้ว